สวัสดีครับ ผมนายมงคล จันทะหมุด แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวช3 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้เราจะมาต่อวงจรนับเลขขนาด1หลักผ่านบอร์ด Arduino UNO R3 กันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้นะครับ 1ครับ ตัวต้านทานนะครับ 200 ถึง 500 โอห์มนะครับ แต่ของผมใช้ 3.3 K โอห์มนะครับ 7 ตัวครับ สายจำนะครับ ประมาณ 6 สายนะครับ ที่ต้องใช้นะครับ ประมาณ 6-8 สายนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอร์ด Arduino นะครับ 1 บอร์ดครับ แล้วก็ 7 segment นะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็มี protoboard 1แผงนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือรูปวงจรที่เราวาดไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับที่เราก็จะต่อตามแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อวงจรนะครับ เริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ ต่อจากขา A ก่อนเลยนะครับ ขา A นะครับ แล้วมาทำความเข้าใจก่อนนะครับ ขา A จะอยู่ ช่อง2นะครับ อันนี้ช่อง2จากนับจากทางด้านขวานะครับ นี่ครับขา A ตรงนี้ครับ ขอวางนะครับ ไม่ถนัดเท่าไหร่ เก็บใส่ขา A ครับ A ครับ ต่อไปเป็นขา B ครับ นะครับต่อต้านทาน ขา B ก็จะอยู่ริมสุดเลยนะครับ ขวาสุดเลยนะครับ ขา B ครับ อันนี้เราเสียบใส่ตรงที่ขานะครับ แต่ตรงขาบนนี้เราจะไปเสียบที่ไหนก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นขา C ครับ ขา C จะอยู่นับจากด้านขวาจะอยู่ช่องที่2ครับ ทางด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ขา อะไรวะ A B ขา C ครับ ขา C นะครับ A B C D นะครับ ต่อไปเป็นขา D นะครับ ขา D จะอยู่ช่องที่2นับจากด้านซ้ายนะครับ หรือถ้านับจากด้านขวาอยู่ช่องที่4นะครับ เสียบเลยนะครับ ขา ต่อไปเป็นขา E ครับ ขา E ก็จะอยู่ซ้ายสุดเลยนะครับ นี่นะครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างขา E นะครับ ต่อไปเป็นขา F นะครับ ขา F จะอยู่ช่องที่2ครับจากด้านซ้ายนะครับ นี่ครับช่องบนนะครับ ช่องที่2นี่นะครับ ที่2แล้วก็ขา G นะครับ ขาสุดท้ายนะครับ อยู่ซ้ายสุดเลยนะครับ ตรงมุมนะมุมซ้ายสุดเลยนะครับ นะครับก็จะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับขาก็จะเป็นขา A ขา B นะครับ ขา C ขา D นะครับ D ตรงนี้นะครับขา E นะครับ แล้วก็ขา F นี่ครับอันนี้คือขา F แล้วก็ขา G นะครับจะเป็น A B C D E F G นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะเอา สายจำนะครับมาต่อจากแผงนะครับลงบอร์ด Arduino นะครับ ขา A นะครับ ขา A เราจะเข้าที่ช่อง2นะครับนี่นะครับตามกระดาษเลยนะครับที่เราเขียนไว้นะครับขา A เข้าที่ช่อง2นะครับ นะครับ ที่ช่อง2ครับ นะครับ ช่อง2สังเกตเห็นไหมครับช่อง2ของ Arduino นะครับ ครับ ขา B นะครับ ขา B เข้าที่ช่อง3นะครับ ต่อเลยนะครับไปที่ช่อง3ของ Arduino เลยนะครับ ครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็น2 3 4 5 6 7 8นะครับ แล้วก็ ขา C นะครับ ขา C ก็เข้าช่อง4นะครับ B C ขา D นะครับเข้าช่อง5เลยครับ ยาวไปเลยครับขา D เข้าช่องที่5ขา E ครับ นี่ครับไปช่องที่6ครับ ขา F ครับไปช่องที่7ครับ G ครับขาสุดท้ายครับ เข้าที่ช่องที่8ครับ เนี่ยครับก็จะเป็น A B C D E F G นะครับมีอยู่8ช่องนะครับ แล้วก็ ครับแล้วก็ต่อไปสายสุดท้ายนะครับเป็นจะต่อใจกับขาคอมนะครับขาคอมอยู่ข้างบนนี่จะอยู่ระหว่างขา A กับขา F นะครับถ้าดูจากช่องอยู่ข้างบนนะครับมันจะอยู่ระหว่างกลางนะครับเป็นช่องกลางหรือดูจากข้างล่างก็จะอยู่ระหว่างขา C กับขา D นะครับนี่ครับ ช่องกลางนะครับแล้วก็ ลงผมจะเอาเสียบไว้ข้างบนนะครับ ขาคอมนะลงกาว
อืม บ่ลงไฟหา
ลงกาว ก็เราจะเอาไปลงไฟ5โวลต์นะครับ นี่นะครับ ไฟ5โวลต์ครับอยู่ตรงไหนครับนี่ครับไฟ5โวลต์สังเกตเห็นไหมครับเนี่ย มันจะเหมือนตัว U นะครับแต่ว่ามันเป็นตัว V นะครับเป็น5โวลต์นะครับ ไฟอาจจะสับสนนะครับตัว U กับตัว V นะครับนี่ครับจะไปก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบวงจรนะครับ อุปกรณ์ในการทดสอบวงจรนะครับจะมีสายพอร์ต USB นะครับ1สายนะครับ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กนะครับ1เครื่องนะครับในโน้ตบุ๊กนี้ก็จะมีเป็นโค้ดนะครับที่เราเขียนไว้นะครับในนี้มันจะเป็นถ้าไฟติดนะครับมันจะเป็น low นะครับถ้าไฟดับมันจะเป็น high ครับอย่างเช่นเลข0เนี่ยมันจะขึ้นมันจะติดที่ช่อง F E D C แล้วก็ B A นะครับช่อง G มันจะไม่ติดนะครับมันจะตัว A B C D E F นะครับถ้าไฟดับเนี่ยก็จะเป็น high นะครับถ้าไฟติดเนี่ยจะเป็น low อย่างเช่นถ้า เป็นเลข8เนี่ยนะครับ8นี่ครับเลข8ไฟมันจะติดหมดนะครับติดหมดทุกขานะครับทุกขา A ถึงขา G เลยนะครับมันก็จะเป็น low หมดเลยนะครับถ้าไฟติดหมดนะครับก็จะเป็น low นะครับ นี่ครับต่อไปเป็นการตรวจสอบโค้ดนะครับอันนี้เป็นตรวจสอบโค้ดนะครับ
ไม่ใช่หรอก
นี่ตรวจสอบโค้ดนะครับอันนี้ เป็นการรันโค้ดลงวงจรนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ
ตรวจอย่างเดียวอยู่ ใจเย็นตรวจอยู่
นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบสาย จากบอร์ด Arduino นะครับลงคอมลงโน้ตบุ๊กเรานะครับ สาย นี่นะครับ ลงโน้ตบุ๊กนะครับ ครับผม อัปโหลดโค้ดเลยนะครับ ครับผม เราจะเสียบลงไฟ5โวลต์เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไฟมันจะไม่ติดที่ช่อง C นะครับ เรา อันนี้อาจจะเกิดเป็นข้อผิดพลาดนะครับไฟมันไม่ติดที่ช่อง C นะครับเนี่ยสังเกตได้นะครับเราจะลองเปลี่ยนตัวต้านทานดูนะครับที่ช่อง C นะครับ มันไม่ติดนะครับอันนี้ 3.3 กิโลมันไม่ติดนะครับเราจะลองเปลี่ยนเป็น300โอห์มนะครับ
เออเอาเลยเอาเลย
นะครับเสียบใส่ที่ช่อง C นะครับมันจะ อันนี้เราเสียบใส่แล้วมันติดนะครับใช้งานได้นะครับแต่ว่ามันเป็นกับตัวต้านทานนะครับ นี่นะครับวงจรเราก็ใช้งานได้นะครับ